ตอนที่ 176 ก่อตั้งหน่วยข่าวกรองหน่วยข่าวกรองงั้นหรอคะ ไดอาน่าถามด้วยความสงสัยพร้อมหยุดขยับตัวเธอไม่เคยได้ยินคำแบบนั้นมาก่อนเลย ใช่ข้าจะก่อตั้งหน่วยข่าวกรองหน้าที่ก็คือเก็บรวบรวมข่าวสารจากทั่วทั้งสาธารณรัฐโรมัน ตั้งแต่ชนชั้นสูงไปจนถึงชนชั้นระดับล่างสุดเลย ให้รวบรวมข่าวสารทุกๆอย่างตั้งแต่ใครถูกฆ่าใครติดสินบนใครใครมีชู้ใครทำการค้าอะไรใครวางแผนจะทำอะไรแล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะ จากนั้นก็ให้หน่วยนี้สรุปและมารายงานให้ข้า ข้าอยากจะให้เจ้าเป็นหัวหน้าหน่วยนี้เย่เทียนกอดไดอาน่าขณะที่อธิบายให้ฟังแน่นอนว่านี่แค่คร่าวๆเท่านั้น เขาจะค่อยๆบอกเธอเพิ่มในอนาคตเจ้านายคะแผนนี้สุดยอดมากเลยค่ะ ตราบใดที่เรามีหน่วยข่าวกรองอยู่ทุกๆอย่างในโรมก็จะไม่สามารถเล็ดรอดสายตาของท่านไปได้พอได้ฟังเย่เทียน ไดอาน่าก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมามากๆพร้อมกับมองเย่เทียนด้วยความยกย่อง เธอฉลาดพอที่จะรู้ว่าหน่วยนี้จะทำอะไรได้มากแค่ไหน เธอรู้อยู่แก่ใจทุกอย่างไม่เว้นแม้แต่แผนที่น่ากลัวของเจ้านายเธอ ดังนั้นถ้าเธอเป็นหัวหน้าให้หน่วยนี้แล้วก็เธอสามารถทำลายศัตรูของเจ้านายเธอได้โดยไม่ต้องห่างไกลเขาเลย เธอสามารถช่วยเจ้านายเธอควบคุมทั่วทั้งโรมได้แต่ตอนนี้ข้าก็แค่คิดไว้เท่านั้นแหละถ้าจะสร้างหน่วยนี้ขึ้นมาจริงๆมันจะต้องใช้กำลังคนทรัพย์วัสดุและเวลาเยอะมากๆแต่ถ้าเราสามารถควบคุมทั่วทั้งสาธารณรัฐได้ พวกเราก็จะได้เป็นพระเจ้าของโรมเลยนะเย่เทียนยิ้มพร้อมกับสายตาที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานเรื่องนี้สำคัญมากๆไม่น้อยไปกว่าการสร้างกองทัพเลยนะข้าอยากจะให้เจ้ารับผิดชอบหน่วยนี้ เจ้าจะยินดีไหมเย่เทียนถามไดอาน่าเจ้านายคะข้ายินดีจะช่วยดูแลหน่วยนี้ให้ท่านแต่ข้าเกรงว่าข้าอาจจะมีความสามารถไม่พอและอาจทำให้ท่านผิดหวังได้ ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มจากตรงไหนไดอาน่ากล่าวด้วยความกังวล ไม่เป็นไรข้าจะสอนเจ้าเองตอนนี้มันยังไม่เป็นรูปร่างเลยแถมการตั้งหน่วยดีๆใช้เวลาวันเดียวไม่ได้หรอกนะ เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันพอข้าสอนเจ้าเสร็จแล้ว เจ้าก็ไปเลือกอาสาสมัครด้วยตัวเองเถอะขอให้พวกนั้นเป็นทาสก็พอ เจ้าก็ไปซื้อที่ตลาดทาสเสียแต่ต้องมั่นใจนะว่าพวกมันภักดีกับเราพอ เย่เทียนกล่าวจริงจังในยุคนี้การตั้งหน่วยข่าวกรองให้ perfect คงไม่ได้ง่ายแบบนั้นหรอก การสื่อสารและการขนส่งยังไม่ดีเท่าไหร่เลยการส่งข่าวกรองก็คงไม่ง่ายแบบนั้นแน่ดังนั้นถ้าจะทำหน่วยนี้ให้ perfect นอกจากจะใช้เวลานานแล้วยังต้องใช้กำลังทรัพย์และกำลังคนแบบมหาศาลด้วย ถ้าจะเก็บข้อมูลให้ได้แค่ในโรมเขาก็ต้องใช้คนอย่างน้อย 1,000 คน ซึ่งนั่นก็แปลว่าต้องใช้เงินมหาศาลมากขอบพระคุณค่ะเจ้านาย ต่อให้ข้าต้องตายข้าจะสร้างหน่วยข่าวกรองที่ยอดเยี่ยมที่สุดให้ท่านให้ได้ค่ะ ไดอาน่าซาบซึ้งมากๆเย่เทียนขอให้เธอตั้งหน่วยนี้ขึ้นมาแสดงว่าเขาไว้ใจเธอและคิดว่าเธอเป็นเหมือนคนสนิทมากๆข้าไม่อยากให้เจ้าตายข้าอยากลองอะไรใหม่ๆหน่อยเย่เทียนยิ้มอ่อนๆหลังจากลองกับออเรเลียแล้วเขาก็อยากลองอีกครั้งเลยหันไปกระซิบข้างหูไดอาน่า หากเจ้านายไม่รังเกียจไดอาน่าก็ยินดีค่ะไดอาน่าหน้าแดงขึ้นมา เธอกัดปากเบาๆแล้วกระซิบเบาๆจากนั้นก็ยืนขึ้น แม้ไดอาน่าจะพร้อมแต่เธอก็ยังรับมือเย่เทียนไม่ไหวอยู่ดี จากนั้นไดอาน่าก็เข้าไปพิงที่อ้อมกอดของเย่เทียนเพราะเริ่มหมดแรง โชคดีที่เย่เทียนเพิ่มความแข็งแรงให้เธอไม่งั้นเธอคงเดินไม่ออกเหมือนทุกวันนี้ เจ้านายคะคืนนี้ท่านจะไปงานเลี้ยงที่บ้านสุละไหมคะ ข้าจะได้ไปเตรียมชุดให้ความห่วงใยที่ไดอาน่ามีต่อเย่เทียนนั้นมากมายมาก ถึงตอนนี้จะยังบ่ายอยู่แต่เธอก็อยากเตรียมของให้เขาไปตอนค่ำข้าจะไป แต่ตอนนี้ยังบ่ายอยู่เลยเจ้าไม่ต้องรีบหรอกข้ามีเรื่องสงสัยอยู่ ท่านหญิงโรสมาจากตระกูลใดหรือเย่เทียนถามตากวินิอุสค่ะ นางมาจากตระกูลตากวินิอุส ตำนานเล่าขานว่าตระกูลตากวินิอุสนั้นสืบเชื้อสายโดยตรงมาจาก ตากวินิอุสผู้หญิงทนงกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งยุคราชวงศ์โรมันค่ะ ข้าไม่แน่ใจว่าจริงหรือเท็จเพราะมันเนิ่นนานมามากแล้วค่ะ ไดอาน่าคิดอยู่พักหนึ่งก่อนจะตอบตระกูลตากวินิอุส ดูไม่น่าใช่ตระกูลที่สำคัญอะไรในโรมตอนนี้นะ ใช่ไหม นางแต่งเข้าบ้านใหญ่แบบสุละได้ยังไง เย่เทียนตกใจเล็กน้อย ผู้หญิงคนนี้ต้องมีแผนอะไรแน่ๆ สายเลือดของกษัตริย์ยังหลงเหลืออยู่งั้นหรอ เสียดายที่เวลามันผ่านมานานแล้ว ไม่งั้นเธอคงได้เป็นองค์หญิงและสถานะของนางก็น่าจะสูงกว่าพวกชั้นสูงแน่ๆ เย่เทียนรู้สึกเศร้าแทนเธอหน่อยๆ โชคร้ายที่โรมไม่มีราชวงศ์อะไรแบบนั้น ไม่งั้นแล้วถ้าเอาราชินีหรือองค์หญิงมาเป็นทาสของเขาคงจะสนุกน่าดู แต่แค่เพราะโรมไม่มีราชวงศ์ก็ใช่ว่าประเทศอื่นจะไม่มีด้วยนี่ เขาแค่ต้องรอให้ยึดครองโรมเสร็จก่อนจากนั้นก็จะไปครองประเทศอื่นต่อ เขาคงเป็นสุดยอดนายทาสในโลกนี้ไม่ได้แน่ถ้ามัวแต่สะสมทาสชาวบ้านธรรมดาธรรมดา เจ้าไปพักก่อนจะเตรียมของให้ข้าคืนนี้ก่อนเถอะข้าขอตัวก่อนนะ เย่เทียนลุกขึ้นแล้วเหยียดตัวจนเสียงกระดูกดังไปหมด หลายวันมานี้เขาสนุกกับชีวิตผู้ดีมากๆ เขาขี้เกียจมานานแล้วถ้าไม่ออกไปเดินเล่นสักหน่อยก็คงแย่ พักผ่อนก็ดีอยู่หรอกแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาเพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องทำ ดอกจันเปลี่ยนคำว่าหน่วยกุนซือเป็นหน่วยข่าวกรองนะครับดอกจัน ตอนที่177เอาเมียและลูกมาขัดดอกเจ้านายคะ มีชาวเมืองมาขอพบท่านอยู่ด้านหน้าประตูค่ะ พอเย่เทียนจะเดินออกบ้านไป แองเจล่าก็เข้ามารายงานเขาชาวเมืองหรอชาวเมืองจะอยากมาพบข้าทำไม ข้าช่วยอะไรได้เย่เทียนประหลาดใจเขาไม่เห็นจะรู้จักใครในหมู่ชาวบ้านเลย บางทีเพราะชื่อเสียงเขาโด่งดังขึ้นเลยมีคนมาขอให้ช่วยเพิ่มขึ้น เป็นนักพนันค่ะเขาอยากจะมาขอยืมเงินท่านลอร์ด แองเจล่าตอบนักพนันนี่นะ จะมายืมเงินข้ามันพูดตรงๆแบบนั้นเลยเหรอโยนมันออกไปซะ เย่เทียนรู้สึกตกใจ นักพนันกล้ามายืมเงินเขานี่นะเจ้านายคะ ตอนแรกข้าก็กะจะโยนเขาไปเหมือนกันแต่เขานำลูกสาวกับภรรยามาด้วย บอกว่าเอามาเป็นหลักประกันถ้าเกิดเขามาจ่ายหนี้ไม่ตรงเวลาก็ให้สองคนนั้นเป็นทาสรับใช้ท่านแทนค่ะ แองเจล่าพูดเบาๆเอามาเป็นทาสขัดดอกสินะ เย่เทียนหรี่ตาลงด้วยความสนใจแล้วถามช้าๆทาสขัดดอก เป็นชาวเมืองประเภทหนึ่งที่ถูกบังคับให้กลายเป็นทาสเนื่องจากไม่สามารถใช้หนี้ได้ ใช่ค่ะเป็นทาสขัดดอก หลังคิดอยู่พักหนึ่งแองเจล่าก็พยักหน้า แต่ทาสขัดดอกถูกยกเลิกไปนานมากแล้วนะ เย่เทียนกล่าว จากความแร่นแค้นของชาวบ้านในปี 326 ก่อนคริสต์กาล สาธารณรัฐโรมันได้ยกเลิกระบบทาสขัดดอกที่ชาวเมืองรังเกียจกันหนักหนา ตอนนี้มีชายคนหนึ่งพยายามจะเอาลูกกับเมียตัวเองมาขัดดอก เย่เทียนจึงสงสัย พวกชนชั้นสูงโรมันแผนสูงมากแถมเขายังไปทำให้ไม่พอใจหลายคนด้วย ใครจะรู้ว่านี่อาจจะเป็นกับดักที่พวกนั้นวางไว้ก็ได้ ต้องระวังไว้ถ้าศัตรูมาเคาะประตูถึงหน้าบ้านแบบนี้ เย่เทียนพยายามจะไม่ตกหลุมพรางที่ชนชั้นสูงคนอื่นวางไว้ เจ้านายคะ เดี๋ยวข้าจะไปไล่เขาเอง พอได้ยินคำพูดของเย่เทียน แองเจล่าก็คิดว่ามีบางอย่างผิดปกติเหมือนกันจึงกล่าวออกมาอย่างจริงจัง เดี๋ยวก่อน ภรรยากับลูกสาวเขาหน้าตาเป็นยังไง เย่เทียนห้ามแองเจล่าไว้แล้วถามด้วยรอยยิ้ม เด็กผู้หญิงสองคนนั้นดูสวยมากๆและค่อนข้างฉลาดด้วยค่ะ พวกนางน่าจะเป็นคู่สาวสวยตอนโตแน่ ส่วนภรรยาเขานั้นดูไม่แก่มากค่ะ น่าจะอายุราว20กว่าๆและสวยมากๆด้วยค่ะ แองเจล่ารายงานไปตามตรงโอ้ มีคนนำสาวสวยมาให้ข้าแบบนี้ข้าจะปล่อยไปได้ยังไง เย่เทียนกล่าว เขายิ่งมั่นใจว่ามีคนจะใช้หนามยอกเขาเพื่อทำลายชื่อเสียง ไม่งั้นจู่ๆคงไม่มีนักพนันคนไหนรู้จักเขาขึ้นมาได้แล้วเอาลูกสาวกับเมียมาให้เขาแบบนี้หรอก ปกติแล้วคนที่ยืมเงินไปแล้วจ่ายไม่ทันจะเป็นคนที่ขัดดอกเองซะมากกว่า แต่หมอนี่ดันเอาลูกสาวกับเมียมาขัดแทน เหมือนหมอนั่นรู้ว่าเย่เทียนจะไม่ยอมให้ยืมเงินถ้าเขาไม่มีเมียกับลูกสาวสวยๆ เขาไม่ใช่นักปล่อยหนี้นอกระบบนะเฮ้ย แต่แองเจล่ารู้สึกกังวลขึ้นมาหน่อยๆไม่ต้องห่วง ให้เดซี่กับดินน่าไปตรวจดูว่าชายคนนั้นเป็นนักพนันจริงๆหรือเปล่า แล้วหมอนั่นมีเงินเยอะหรือไม่ปกติแล้วเขาปฏิบัติกับลูกกับเมียยังไง แล้วก็มีใครบ้างที่เขาติดต่อด้วย 2-3 วันนี้ เย่เทียนออกคำสั่งให้แองเจล่า จริงอยู่ที่แองเจล่าไม่รอบคอบและไม่เป็นผู้ใหญ่แบบไดอาน่า เพราะเธอเด็กกว่ามากแต่เย่เทียนยินดีจะสอนเธอเพื่อให้เธอแข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยตัวเอง ค่ะเจ้านาย แองเจล่ากล่าวด้วยความใจเย็น บอกวินนิกให้นำนักพนันกับครอบครัวเขาเข้ามารอที่ห้องรับแขก เดี๋ยวข้าจะไปคุยเอง เย่เทียนหัวเราะด้วยความเย็นชาหน่อยๆ คงจะไม่ใช่นกต่อของใครนะ เพราะเย่เทียนไม่สนว่าจะเป็นชาวเมืองหรือคนบริสุทธิ์ก็ตาม ถ้าจะมาลองดีเป็นศัตรูกับเขาเขาก็จะจัดให้หนักๆแน่ แค่เพราะว่าเขามีหลักการก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะเป็นคนดี เขาจะทำดีกับแค่คนของเขาและคนที่น่าสงสารเท่านั้น ค่ะเจ้านาย แองเจล่ารีบออกไปแล้วเย่เทียนก็ไปนั่งรอที่ห้องรับแขกลอร์ดซาตานคะ แขกมาแล้วค่ะให้เข้าไปเลยไหมคะ ไม่นานผู้หญิงตัวเล็กๆหน้าตาสัดสวยคนหนึ่งก็เข้ามาในห้องรับแขกแล้วถามเย่เทียน พร้อมกับมองเขาด้วยสายตาที่เคารพรักแต่ตาซ้ายของเธอก็กระพริบอยู่ตลอด วินนิกไม่ต้องประหม่านะพาพวกเขาเข้ามาเลย เย่เทียนยิ้มให้ เด็กสาวคนนี้คือเด็กที่เป็นโรคทางตาที่ช่วยเขาได้มากเรื่องสารวันนั้น เธออยู่ที่นี่มาได้1 เดือนแล้ว ใช้ชีวิตอย่างอิสระกินดีอยู่ดี หลับเต็มอิ่ม ร่างกายของเธอโตขึ้นเร็วจนไม่อยากจะเชื่อแต่ก็ไม่อ้วน เธอโตขึ้นในส่วนที่ควรจะโตและดูมีเสน่ห์มากๆ มีเพียงแค่โรคของเธอเท่านั้นที่เย่เทียนยังรักษาไม่ได้ ซึ่งมันทำให้ความสวยของเธอหมองลง ตามที่ท่านสั่งค่ะท่านลอร์ด วินนิกคำนับเบาๆแล้วออกไปไม่นานเธอก็กลับมาอีกครั้งพร้อมกับคน4 คน ชายวัยกลางคนคนหนึ่ง หญิงสาว1คนดูอายุราวๆ 25-26 ปี และเด็กผู้หญิง2 คน คนหนึ่ง 8-9 ปีอีกคน 6-7 ปี ชายวัยกลางคนนั้นตัวใหญ่มากพร้อมกับหนวดและผมเผ้าที่รุงรัง ทั้งตัวเขาดูผอมแห้งและทำสายตาที่ประหม่าเหมือนกับว่าไปทำอะไรผิดมาแล้วกลัวถูกจับได้ หญิงสาวคนนั้นดูงดงามจริงๆตัวเธอดูน่าตะลึงมาก นางดูประหม่ากว่าชายคนนั้นเสียอีกเพราะนางเลี่ยงสายตาของเย่เทียนแล้วมือก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหน เด็กหญิงสองคนก็สวยจริงสวยจริงนอกจากดูประหม่าแล้วพวกนางก็ดูงงๆด้วย เย่เทียนแสยะในใจพวกนี้กล้าเข้ามายืมเงินเขาเลยเหรอ ถ้าเขาไม่ทันคิดได้แล้วก็คงจะหลงเชื่อไปแล้วสวัสดีครับท่านลอร์ด ชายวัยกลางคนคำนับให้เย่เทียนอย่างงกเงินสวัสดีค่ะท่านลอร์ด ภรรยากับลูกสาวเขาเองก็คำนับให้เย่เทียนเสียงกระตุกกระตักของภรรยาเขาชัดเจนมาก เจ้าชื่ออะไรเย่เทียนยิ้มแล้วถามดูใจดีมากๆท่านลอร์ด ชื่อของข้าคือฮอตุดเลเวียครับชายวัยกลางคนตอบอย่างลนลาน เจ้าอยากจะยืมเงินข้าหรอเย่เทียนยิ้มแล้วถามช้าๆ ข้าหวังให้ท่านลอร์ดเมตตาชายวัยกลางคนกัดฟันแล้วรวบรวมความกล้าขอไป เขาบอกว่าเจ้าเป็นนักพนันโทดอทีนะถึงข้าอยากจะช่วยเจ้ามากแค่ไหน ข้าก็ไม่อยากให้นักพนันยืมเงินเพราะมันจะเป็นการทำร้ายเจ้า ครอบครัวเจ้าและชื่อเสียงของข้าถ้าให้ยืมไปเย่เทียนส่ายหัวแล้วปฏิเสธไปตรงๆไม่ได้นะครับท่านลอร์ดท่านต้องช่วยข้านะ ข้าจะใช้คืนให้ท่านแน่ท่านต้องช่วยข้านะครับถ้าข้าชดใช้ให้พวกเขาไม่ได้ ข้าจะต้องตายอย่างอนาถแน่ชายวัยกลางคนอ้อนวอนดูน่าสงสารมากเจ้าชดใช้อะไรให้ใครเย่เทียนถามด้วยน้ำเสียงจริงจัง ตอนที่178ข้อตกลงและความจริง นี่คือภรรยากับลูกสาวข้าครับข้าอยากจะให้พวกนางมามัดจำกับท่านลอร์ดก่อน หากข้ามาจ่ายไม่ตรงเวลาท่านลอร์ดก็สามารถเปลี่ยนพวกนางให้เป็นทาสได้เลยครับ ข้ามั่นใจว่าพวกนางมีค่าพอแน่ชายวัยกลางคนกัดฟันแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ขมขื่นพร้อมกับสายตาที่เต็มไปด้วยความโลภ แต่ทันทีที่เขาพูดจบภรรยากับลูกสาวสองคนของเขาก็ตัวสั่นอย่างหนัก พร้อมกับสายตาที่เศร้าหมองโดยเฉพาะภรรยาของเขาที่ถึงแม้จะเตรียมใจมาก่อนแล้วแต่ก็ยังยอมรับความจริงไม่ได้ตอนที่ได้ยินสามีเธอพูด พวกเจ้ายอมงั้นหรอเย่เทียนละสายตาออกจากชายวัยกลางคนนั่นไปเลยแล้วหันไปมองภรรยากับลูกสาวเขาแล้วถามด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง ค่ะท่านลอร์ดพวกเรายอมหญิงสาวคนนั้นลังเลแวบหนึ่งแล้วพยักหน้ารับเพราะเห็นชายวัยกลางคนคนนั้นจ้องมา ถึงเจ้าจะยอมแต่ข้าก็ได้พูดไปแล้วว่าจะไม่ให้นักพนันยืมเงินเพราะมันจะเป็นการทำร้ายตัวพวกเจ้าเอง เย่เทียนส่ายหัวแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังท่านลอร์ดครับ ข้าจะไม่พนันอีกแล้วข้าสาบานว่าจะไม่พนันอีก ข้าแค่ขอยืมเงินไปจ่ายหนี้เท่านั้นจริงๆนะครับข้าจะไม่เล่นพนันอีกแล้ว ข้าขอสาบานด้วยชื่อของตระกูลข้าโปรดช่วยข้าด้วย ท่านลอร์ดซาตานผู้เมตตาและยิ่งใหญ่ชายวัยกลางคนคุกเข่าลงแล้วคำนับขอร้องเย่เทียนรัวๆเพื่อที่จะทำหน้าที่ให้สำเร็จเขาต้องดิ้นรนก็ได้ข้าจะเชื่อเจ้าครั้งนี้ เพราะข้าเมตตาและยิ่งใหญ่เย่เทียนพยักหน้าไปแต่ในใจเขานั้นรู้สึกเย็นชามากๆขอบพระคุณครับท่านลอร์ด ชายวัยกลางคนดีใจมากๆลุกขึ้นเดี๋ยวข้าช่วยเอง ถ้าจะยืมเงินไปจ่ายหนี้ก็ต้องมีสัญญาตกลงระหว่างเราหน่อยเจ้าจะได้ไม่คืนคำทีหลังหรือข้าจะได้ไม่โกงเจ้า เย่เทียนกล่าวท่านลอร์ดความยุติธรรมของท่านสมควรถูกชาวโรมันทุกคนสรรเสริญนัก ชายวัยกลางคนโล่งใจแล้วรีบยอเย่เทียนเอาละเจ้าอยากจะยืมเท่าไหร่ล่ะ เย่เทียนถามเหรียญทอง100เหรียญครับชายวัยกลางคนนั้นมีความโลภผุดขึ้นมาในดวงตาขณะที่รวมความกล้าขอเย่เทียนได้ เหรียญทอง100เหรียญ เย่เทียนพยักหน้าแต่ในใจนั้นรู้สึกประทับใจหน่อยๆที่ชายคนนี้กล้ามาขอเงินเขา เย่เทียนหยิบกระดาษออกมา2แผ่นแล้วเขียนข้อตกลงลงไป ลงชื่อซะ พอเขียนเสร็จแล้วเย่เทียนก็ส่งกระดาษกับดินสอให้ชายวัยกลางคน ท่านหลอดครับ แค่ข้าเอาเมียมามัดจำไว้แล้วถ้าข้ามาจ่ายไม่ตรงเวลาท่านก็เอาพวกเขาไปเลยก็ได้นี่ครับ พอเห็นสัญญาชายวัยกลางคนก็รู้สึกลนลานขึ้นมา ไม่ ข้าเป็นชนชั้นสูงผู้เมตตานะข้าจะเปลี่ยนชาวเมืองโรมเป็นทาสได้อย่างไร ข้าไม่ทำอะไรโหดร้ายแบบนั้นแน่ ถ้าเจ้ามาจ่ายหนี้ไม่ตรงเวลาก็ให้ภรรยาเจ้าจ่ายแทน แน่นอนว่าพวกนางยังมีอิสระอยู่แต่รายได้ประจำวันจะต้องถูกริบมาเป็นค่าใช้หนี้แทน และเพื่อไม่ให้เจ้าชิ่งหนีพวกนางจะต้องมาอยู่ที่บ้านข้าจนกว่าจะใช้หนี้หมด เย่เทียนอธิบายแต่ชายวัยกลางคนเริ่มลนลานมากขึ้น อะไรเล่า เจ้าไม่พอใจกับสัญญาดีๆแบบนี้งั้นหรือ หรือเจ้าแค่อยากจะขายพวกนางเป็นทาสจนตัวสั่นกัน ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็แค่บอกมาตรงมาตรงสิ เย่เทียนโก้งคิ้วพร้อมทำสีหน้าโกรธและทนไม่ไหว เปล่าครับ ขอบพระคุณท่านหลอดที่เมตตา ชายวัยกลางคนหัวเราะออกมาราวกับว่าจะร้องไห้เพราะดูเหมือนเขาจะทำงานได้ไม่ตรงเป้านัก งั้นก็ไปใช้หนี้เจ้าได้แล้วและรีบหาเงินมาคืนข้า เมียกับลูกเจ้ารอเจ้ากลับมาอยู่นะ เย่เทียนตบไหล่เขาเบาๆแล้วกล่าว ขอบพระคุณครับท่านหลอดชายวัยกลางคนเหลียวมองดูเมียกับลูกแล้วจากไป นั่งลงสิพวกเจ้าไม่ใช่ทาสแต่เป็นแขกของข้า ไม่ต้องทำตัวเกรงใจมากหรอก เย่เทียนกล่าวกับแม่และเด็กพวกนั้น ไม่เป็นไรค่ะท่านหลอด หญิงสาวคนนั้นลนลานมากๆแล้วส่ายหัวปฏิเสธไป แล้วแต่เจ้าแล้วกัน ทำตามใจเถอะ เย่เทียนไม่สนพวกนางแล้วหันไปจิบไวน์แทนขณะที่รอแองเจล่านำข้อมูลกลับมาบอก เย่เทียนไม่พูดอะไรออกมาสักคำจนบรรยากาศเริ่มอึมครึม หลังจากรอเกือบชั่วโมงแองเจล่าก็กลับมา เจ้านายคะ แองเจล่าสงสัยว่าเธอควรจะพูดตรงนี้ดีไหมเพราะเห็นแม่กับเด็กยืนเงียบๆอยู่กลางห้องรับแขก พูดมาเถอะบอกต่อหน้าพวกนางนั่นแหละ ข้าอาจจะใจดีแต่ความใจดีของข้าไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นๆจะมาย่ำยีหรือเอาเปรียบได้ง่ายๆ เย่เทียนกล่าวค่ะเจ้านาย แองเจล่าพยักหน้าแล้วพูดขึ้นมาฮอตตุด เลเวียเป็นพนันตัวเก่งจริงๆค่ะแต่ก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร ครอบครัวของเขายากจนมาก เขาไม่ได้ติดหนี้ที่ไหนมา แม้แต่หนี้จากการพนันด้วยและแม้บางทีเขาจะทำร้ายภรรยาค่อนข้างบ่อยแต่เขาดูแลลูกสาวดีมาก ไม่นานมานี้มีนายน้อยจากตระกูลปอมปีไปหาเขาหลายครั้งมากและนำทรัพย์จำนวนมากไปให้ด้วย แสดงว่าเงินที่เขาบอกว่ายืมมานั้นเป็นเรื่องโกหกแน่นอนค่ะ และดูเหมือนเขาจะเตรียมการมาอยู่หลายวันด้วย แองเจล่านำข่าวที่เดซี่กับดินน่าเจอามาแจ้งให้ฟัง ต่อหน้าหญิงสาวคนนั้นกับลูกของเธอจนหน้านางซีดลง ท่านหลอดโปรดอภัยให้เราด้วยค่ะ อภัยที่เราทำผิดด้วย พวกเราไม่น่าเห็นแก่ทองของนายน้อยปอมปีเลย โปรดอภัยให้ความโง่และความบังอาจของเราด้วย หญิงคนนั้นกลัวสุดขีด เธอไม่นึกเลยว่าแผนของสามีตัวเองจะถูกเย่เทียนทำลายง่ายๆแบบนี้ โอ้ กล้ามาเล่นงานชื่อเสียงข้างั้นเหรอ โชคดีนะที่ข้าไหวตัวทัน เย่เทียนแสยะแล้วไปกระซิบเบาๆข้างๆหูแองเจล่า ทำให้เหมือนอุบัติเหตุนะ เข้าใจไหมเจ้านายข้าขอตัวค่ะ แองเจล่าพยักหน้าแล้วเดินออกไป อภัยให้เราด้วยค่ะท่านหลอดหญิงคนนั้นขอร้องสุดชีวิต เจ้าก็รู้เห็นด้วยไม่ใช่เหรอสามีเจ้าพยายามจะหลอกข้ากะว่าจะไม่คืนเงิน100ทองละสิ รู้ไหมว่ากี่ปีกว่าข้าจะหาทองจำนวนนั้นกลับมาได้ นอกจากสามีเจ้าจะติดหนี้เป็นเงินข้าแล้ว เขาพยายามจะมาหลอกลวงข้าอีกคงโดนข้อหาหนักแน่ เจ้าตัดสินใจเองแล้วกัน เย่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มที่เยือกเย็น ท่านหลอดโปรดให้ข้าคุยกับท่านเป็นการส่วนตัวโดยไม่มีลูกสาวอยู่ด้วยได้หรือไม่คะ สายตาของนางเริ่มมีหวังขึ้นมานางกัดฟันแล้วขอร้องเย่เทียนไป ตอนที่179พบกับท่านหญิงโรส พอเรื่องถูกเปิดโปงหญิงคนนั้นก็กลัวขึ้นมาแบบสุดขีดเพราะแค่โกงเงินก็เป็นข้อหาร้ายแรงอยู่แล้วแถมยังมาหลอกลวงชนชั้นสูงอีก เธอรู้สึกสิ้นหวังมากๆดังนั้นพอเย่เทียนเสนอทางเลือกให้ ถึงเธอจะอายๆบ้างแต่ก็ต้องจำใจยอมรับมันเพื่อลูกสาวของเธอ ทอง100เหรียญนั้นสามารถเอาไปใช้ซื้อทาสหญิงได้ตั้งหลายคน เธอไม่รู้ว่านานแค่ไหนถึงจะหามาคืนได้ หญิงฟรีๆ ขอเปลี่ยนจากหญิงอิสระในตอนก่อนนะครับ ในที่สุดเธอก็เข้าใจที่เย่เทียนเขียนลงไปในสัญญาแล้ว เข้าให้เธอมีสถานะเป็นชาวบ้านดังเดิมเพื่อป้องกันการถูกตลบหลัง ได้โปรดอย่าทำร้ายพวกนางเลยพวกนางไม่รู้อะไรทั้งนั้น เย่เทียนพยักหน้าขณะที่มองไปทางเด็กผู้หญิงสองคนที่กำลังทำหน้าหวาดกลัวและกำลังร้องไห้ เย่เทียนเดินไปข้างๆพวกเธอแล้วเช็ดน้ำตาออกให้เบาๆจากนั้นก็ยิ้มออกมา ไม่ต้องร้องไห้ไปหรอกนะไม่มีใครจะทำร้ายพวกเจ้าหรอก คนเดียวที่ผิดก็คือพ่อที่โง่เง่าของเจ้า พวกเจ้าไม่ผิดอะไรหรอกนะ พวกเจ้าออกไปเล่นกันด้านนอกก่อนเถอะ ข้ามีเรื่องต้องคุยกับแม่เจ้าสักหน่อย โอเคไหม รอยยิ้มของเย่เทียนทำให้เด็กผู้หญิงสองคนหยุดร้องไห้และหวาดกลัว พวกเธอเดินออกจากห้องรับแขกไปหลังเห็นแม่เธอพยักหน้าให้ ขอบพระคุณค่ะท่านหลอด พอเธอเห็นเย่เทียนปลอบลูกเธอดีๆแบบนั้นแล้วนางก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาในใจ นางไม่คิดว่าเย่เทียนจะเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นหรืออะไรแบบนั้น นางแค่จะถูกลงทัณฑ์เพราะพยายามจะหลอกเขา เธอเตรียมใจจะโดนลงทัณฑ์แล้ว ลูกๆเจ้าออกไปแล้วเจ้าเริ่มชดใช้ข้าได้ ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่กรีดร้องนะไม่เช่นนั้นลูกๆเจ้าคงจะคิดว่าข้าทำร้ายแม่ของพวกหล่อนแล้วพวกนางก็จะใจเสียไปตลอดกาล ลูกเจ้าไม่รู้อิโหนอิเหน่แถมยังเด็กมากๆ ข้าไม่มีวันแตะต้องพวกนางหรอกแต่ข้าก็ยังต้องการให้เจ้าชดใช้ในส่วนของพวกนางด้วย เย่เทียนกล่าวข้าชดใช้แน่ค่ะท่านหลอดขอบพระคุณสำหรับความเมตตา หญิงคนนั้นเปลืองผ้าออกขณะที่เดินไปทางโต๊ะหินอ่อน เธอเอาแขนทั้งสองข้างไปพิงมันไว้แล้วหันกลับมามองเย่เทียน เรียกข้าว่าเจ้านายซะ เย่เทียนกล่าวค่ะเจ้านายนางกล่าว ฮือฮือฮือ หญิงคนนั้นพยายามกลั้นเสียงร้องเอาไว้ขณะที่น้ำตาไหลออกมาด้วยความอับอาย นางรู้ชะตาตัวเองแล้วนี่คือสิ่งที่เจ้าจะต้องชดใช้ ถ้าเจ้าไม่รู้เรื่องด้วยละก็ข้าคงทำตามสัญญาและปฏิบัติกับเจ้าแบบชาวบ้านไปแล้ว แต่นี่เจ้ารู้เห็นด้วยก็แปลว่าเจ้ามีเอี่ยว การโกหกข้าและพยายามจะทำให้ชื่อเสียงข้าแปดเปื้อนเจ้ารู้ไหมว่ามันจะส่งผลร้ายแรงกับชนชั้นสูงหน้าใหม่อย่างข้าขนาดไหน เจ้านายคะข้ารู้ว่าข้าผิดและข้ายอมถูกลงทัณฑ์ค่ะ หญิงคนนั้นเช็ดน้ำตาออกแล้วกล่าวก่อนจะได้รับความโกรธของเย่เทียนเข้า นางหมดสติจากการโดนลงทัณฑ์ไปในทันทีตื่นได้แล้ว ไม่รู้ว่าเวลาผ่านมานานแค่ไหนแล้ว หญิงคนนั้นค่อยๆลุกขึ้นมาแล้วเห็นว่าตัวเองกำลังนอนอยู่บนโต๊ะพร้อมกับเสื้อผ้าที่ปิดตัวเธอไว้ ขอบคุณเจ้านายสำหรับของขวัญค่ะ นางลืมตาขึ้นแล้วขอบคุณเย่เทียนพร้อมกับพยายามฝืนร่างกายตัวเองให้ทนไว้ พักซะจากนั้นก็ไปรายงานแองเจล่า จากนี้ไปเจ้ากลายเป็นทาสของข้าแล้ว ลูกๆเจ้าพากันนอนหลับไปแล้ว เย่เทียนกล่าวช้าๆ เขารู้สึกทะนงตัวเองหน่อยๆ เพราะจู่ๆก็มีคนเอาเมียกับลูกสาวมาให้ จู่ๆเขาก็ได้ทาสหญิงงาม3คนมาง่ายๆซะอย่างนั้นฮอตุดเลเวียจะต้องตาย เขาอยู่ไม่พ้นคืนนี้แน่และทองก็จะได้คืนกลับมา การตายของชาวบ้านนั้นเป็นเรื่องปกติในโรมและจะไม่มีใครตามสืบเรื่องนี้ด้วย ต่อให้ปอมปีอยากจะสืบหมอนั่นก็คงหาหลักฐานไม่พบ เพราะมันคือการปล้นชิงทรัพย์ยังไงล่ะ ขอบพระคุณค่ะเจ้านาย หญิงคนนั้นรู้สึกซาบซึ้งมาก เย่เทียนพยักหน้าไปจากนั้นก็ออกไปอาบน้ำและแต่งตัว เขาขึ้นไปนั่งบนรถม้าคนเดียวแล้วเดินทางไปที่บ้านตระกูลสุละ เขากำลังจะไปตามนัดกับท่านหญิงโรสแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่านี่เป็นมื้อค่ำส่วนตัวหรือไม่กันแน่ โรสได้บอกพวกยามไว้แล้วว่าให้ปล่อยเขาเข้ามา ดังนั้นพอเย่เทียนมาถึงเขาก็ได้เข้าไปทันที ทหารยามบ้านสุละนั้นทำตัวสุภาพกว่าเดิมมากๆ เพราะพายุที่เกิดขึ้นเมื่อครึ่งเดือนก่อนนั้นได้ฝากบาดแผลที่ยิ่งใหญ่ไว้ให้พวกเขา ลอร์ดซาตานคะท่านหญิงโรสบอกให้ข้ามารับท่านค่ะ ทาสหญิงงามและเซ็กซี่คนหนึ่งเข้ามาทักทายเขาแล้วกล่าว พอเขาลงจากรถม้าเสร็จนางก็ส่งทหารยามกลับไปทำหน้าที่เดิมเป็นเกียรตินัก เย่เทียนยิ้มให้ หญิงคนนั้นดูอายุราวๆ 17-18 ปี นางตัวสูงมีขาเรียวยาว ร่างกายโค้งเว้างามมาก ผิวสีขาวดุจหิมะ ผมสีบลอนด์ที่สง่างามและใบหน้าที่สวยมากๆ เย่เทียนเดาว่านางคงเป็นทาสส่วนตัวของโรสและดูจากท่าทางการเดินของนางแล้ว นางจะต้อง virgin อยู่แน่ซึ่งนั่นทำให้เย่เทียนประหลาดใจมาก เพราะมันไม่ได้หาได้ง่ายๆหลังจากเดินพักหนึ่ง หญิงคนนั้นก็พาเย่เทียนเข้ามาในห้องรับแขกเล็กๆ มาโคเนียเจ้าก็อยู่นี่ด้วยงั้นเหรอหืม ข้านึกว่าจะเป็นมื้อค่ำส่วนตัวของข้ากับท่านหญิงโรสซะอีก เย่เทียนผิดหวังมากที่เห็นมาโคเนียนั่งอยู่ในห้องนั้น เจ้า มาโคเนียเกือบจะปรี๊ดแตกเพราะคำพูดของเย่เทียน ขออภัยที่ข้าล่วงเกินข้านายน้อยแต่ท่านหญิงสั่งว่ามื้อค่ำคืนนี้เป็นของนางและท่านลอร์ดซาตานเท่านั้น นางบอกว่านี่เป็นคำสั่งโปรดออกไปด้วยค่ะ ทาสหญิงส่วนตัวของโรสกล่าว เจ้ารู้หรือเปล่าว่ากำลังบอกใคร มาโคเนียจุกมากๆและรู้สึกอับอายด้วยแล้วเขาก็ตอบหญิงคนนั้นไปอย่างเย็นชา ขออภัยด้วยค่ะแต่ข้าเพียงแค่ถ่ายทอดคำสั่งจากนายหญิงของข้าเท่านั้น นางกล่าวอย่างใจเย็นเวนเอ้ย ซาตานข้าเตือนเจ้าไว้เลยนะ ทำตัวให้มันดีมันดีเชียว มาโคเนียด่าออกมาแล้วออกห้องไปด้วยความฉุนเฉียวหลังจากเตือนเย่เทียนเสร็จ ลอร์ดซาตานโปรดรอสักครู่ค่ะท่านหญิงกำลังอาบน้ำอยู่ หญิงคนนั้นกล่าวกับเย่เทียนอย่างนอบน้อม ถุย มาโคเนียที่กำลังอยู่นอกประตูนั้นถุยน้ำลายออกมาพอได้ยินคำนั้นตุ้ม มาโคเนียปิดประตูเสียงดังมาก เขาวางแผนว่าจะกลับมาทีหลังแล้วไปซ่อนอยู่หลังประตูเป็นอะไรเนี่ย นายน้อยเจ้าอิจฉางั้นหรือบ้าไปแล้วสีหน้าเย่เทียนดูไม่พอใจมากๆ ดูเหมือนนะว่าข้าจะทำให้ท่านหลอดหัวเราะสินะ เสียงสตรีที่นุ่มนวลลอยเข้าหูเย่เทียนขณะที่ผ้าม่านในห้องนั้นค่อยๆเปิดออกจนเห็นหญิงงามที่น่าตะลึงผู้หนึ่งเดินออกมา นางดูสูงส่ง งดงามและมีเสน่ห์มากๆ ตอนที่180ของกำนันของท่านหญิงโรส ท่านหญิงโรสนั้นงดงามมากๆและมีเสน่ห์เฉพาะตัวเธอด้วย เธอคือจิ้งจอกสาวที่สามารถดึงดูดผู้ชายได้ทุกคน เย่เทียนเข้าใจแล้วว่าทำไมมาโคเนียถึงอิจฉานัก เสน่ห์ของนางนั้นรุนแรงมากจนแม้แต่ลูกชายเธอเองก็หลงไปด้วย ตัวของโรสนั้น perfect มากๆและสูงด้วย นางมีใบหน้าที่งดงามและยั่วยวนมากๆ นางใส่สอตอลาอยู่แอละมันทำให้ส่วนโค้งเว้าของนางดูมีเสน่ห์ เย่เทียนสามารถได้กลิ่นหอมโชยออกมาอย่างแรงเพราะเธอเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ ขออภัยที่ข้าเสียมารยาทแต่ข้าอยากทราบว่าเทพธิดาองค์ใดที่กำลังยืนอยู่ตรงหน้าข้าตอนนี้ เย่เทียนยิ้มให้แล้วถามทาสหญิงข้างๆเขา ปู่บอ ทาสหญิงของโรสอดหัวเราะออกมาไม่ได้นางอธิบาย ลอร์ดซาตานนี่คือเจ้านายข้าท่านหญิงโรสค่ะ ท่านหญิงโรสนี่เอง อภัยให้แก่ความโง่ของข้าด้วยเพราะข้าไม่เคยเห็นหญิงงามเช่นนี้มาก่อนเลย เย่เทียนยิ้มแล้วคำนับเบาๆให้โรส ท่านลอร์ดซาตานเองก็เป็นชายที่สง่างามที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นเช่นกันค่ะ ครั้งแรกที่ข้าเห็นท่านข้าก็นึกว่าท่านเป็นเทพซะด้วยซ้ำ โรสยิ้มยั่วให้ขณะที่ตอบนางพบว่านอกจากเขาจะสูงและหล่อแล้ว เย่เทียนยังมีออร่าพิเศษมากๆอยู่รอบตัวเขาด้วยซึ่งนั่นดูมีเสน่ห์มาก ถ้ามีใครอยากรู้อยากเห็นในตัวเขาแล้วก็คงจะตกหลุมรักเป็นแน่ใช่แล้ว ท่านคือเทพธิดาส่วนข้าก็คือเทพเราสองคนนั้นเป็นคู่ที่เหมาสมกับนัก เย่เทียนยิ้มและรู้สึกทะเยอทะยานหน่อยๆ ถ้าได้พิชิตหญิงงามขนาดนี้คงให้ความรู้สึกดีๆเป็นแน่ ข้าก็คิดเช่นนั้นค่ะ โรสยิ้มนางดูเปิดใจเรื่องที่เย่เทียนหยอดเธอมากแถมรู้สึกสนุกด้วยซ้ำ แต่มาโคเนียที่กำลังแอบฟังอยู่หลังประตูนั้นกำลังด่าเย่เทียนในใจอย่างแรง แม้เขาจะไม่เห็นแต่ฟังจากบทสนทนาแล้วเขาก็เข้าใจว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น เขาโมโหมากถึงขนาดว่ากระเอกออกมาเป็นเลือดได้เลยตอนที่คิดภาพแม่ของเขากับเย่เทียน เป็นเกียรตินักที่ท่านหญิงโรสเชิญข้ามา เย่เทียนก้าวออกไปแล้วจับมือนางขึ้นมาจูบนายหญิงข้าขอตัวก่อนนะคะ ทาสของโรสกล่าวซาย่าเจ้าอยู่นี่แหละคอยรินไวน์ให้ท่านนไอดอซาตาน โรสกล่าวด้วยรอยยิ้มตามที่ท่านสั่งข้านายหญิง ซาย่าหน้าแดงขึ้นมาหน่อยๆขณะที่นั่งลงข้างๆเย่เทียนแล้วส่งแก้วไวน์ให้ ขอบคุณท่านหญิงที่มีน้ำใจครับ เย่เทียนยกแก้วขึ้นแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้ม ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ชนะศึกและได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่ค่ะ โรสเองก็ยกแก้วขึ้นมาแล้วพูดกับเย่เทียน เรื่องนั้นต้องขอขอบคุณทางสภาครับ ริมฝีปากของเย่เทียนกระดกขึ้นด้วยความกวน กองทหารส่วนตัว500คนนั้นน่าเกรงขามจริงๆ ไม่นึกเลยว่าในโรมจะมีคนมากความสามารถเยี่ยงท่านอยู่ ออเรเลียช่างตาแหลมจริงๆ ถ้าข้าออกไปด้านนอกบ่อยบ้างแล้วก็ คนที่พบท่านน่าจะไม่ใช่ออเรเลียแต่เป็นข้า โรสกล่าวด้วยน้ำเสียงเสียดายหากข้าได้พบท่านหญิงก่อน ข้าคิดว่าข้าคงหลงความงามท่านเป็นแน่ เย่เทียนหัวเราะแล้วตอนนี้ล่ะ เจ้าหลงความงามของออเรเลียแล้วหรือ โรสยิ้มอย่างมีเสน่ห์แล้วถามเย่เทียนไปด้วยความสงสัย หลงออเรเลียหรือ เคชาเป็นคู่มั่นของข้านะครับ เย่เทียนหัวเราะใครจะรู้เล่า ชนชั้นสูงที่เปลือกนอกเป็นผู้ดีด้านในอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ โรสกล่าวอย่างไม่แยแสทั้งสองคนกำลังคุยกันประดุจเพื่อนเก่า ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ โรสไม่พูดเรื่องสาเหตุที่ชวนมาแต่เย่เทียนก็ไม่อยากจะถาม ท่านคิดว่าซาย่าเป็นอย่างไรบ้าง จู่ๆโรสก็ยิ้มแล้วถามเย่เทียนจนทำให้ตัวของซาย่าสั่นหน่อยๆและหน้าก็แดงขึ้น นางช่างเหมือนดอกไม้งามยิ่งนัก เย่เทียนมองซาย่าอย่างจริงจังแล้วยิ้มขณะต่อไป นางงดงามจริงๆ ทั้งสามีและลูกชายข้าอยากจะได้นางแต่ข้าก็ห้ามไว้ เพราะข้ารู้สึกว่านางควรจะรอให้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตโผล่ออกมาก่อน โรสกล่าว โชคดีของซาย่านักที่ได้เจ้านายที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ เย่เทียนยิ้มและรู้แล้วว่ากำลังจะเข้าประเด็นหลัก ข้าคิดเท่าไหร่ข้าก็เชื่อว่านางต้องการเจ้านายที่แข็งแกร่ง ยอดเยี่ยมและหนุ่มๆ โรสมองเย่เทียนแล้วพูดช้าๆ ข้าจึงคิดว่าจะมอบซาย่าให้ท่าน ไม่นะคะนายหอยอพินทุงอข้าไม่อยากจากท่านไป ซาย่าสะดุ้งแล้วรีบอ้อนวอนแต่พอเห็นโรสมองกลับมานางก็เงียบทันที เจตนาของโรสนั้นชัดเจนมากต่อให้ไม่คิดเรื่องความดีของนาง ซาย่าก็งดงามจริงๆข้าเองก็ชอบนางมากๆแต่ข้าหาเหตุผลที่จะรับของกำนัลนี้ไม่ได้เลยครับ เย่เทียนส่ายหัวแล้วยิ้มเขาพอจะเดาเจตนาของโรสออก นางมอบซาย่าที่หน้าตาและหุ่นดีมาให้แถมยังถูกชนชั้นสูงหลายคนหมายปองอีก นางก็จะได้เป็นหูเป็นตาแทนเธอในบ้านของเย่เทียน ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวไม่สิได้หลายตัวด้วยซ้ำ ซาย่าอยู่กับข้ามานานมากแล้วต่อให้ข้ามอบอิสระภาพให้นางไป ข้าก็เกรงว่านางจะเอาชีวิตรอดไม่ได้ดังนั้นข้าจึงอยากจะหาเจ้านายที่ดีกว่าให้นางและท่านก็เป็นเจ้านายอายุน้อยที่ข้ายกย่องมากที่สุด แน่นอนถ้าท่านอยากรู้เหตุผลของข้าข้าก็จะบอกให้ ข้าอยากจะฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลสุละเรากับท่าน โรสหัวเราะแล้วอธิบายอ๋อจริงๆแล้วข้าไม่ได้จงเกลียดจงชังตระกูลสุละเป็นพิเศษหรอกครับ โดยเฉพาะหลังได้เห็นท่านหญิงแล้วเย่เทียนหัวเราะข้ารู้เรื่องนั้นเช่นกัน ท่านเป็นบุตรเขยของตระกูลจูเลียตและท่านก็มีพันธะกับฝั่งนั้น แต่อีกไม่นานตระกูลสุละก็คงไม่ใช่อันตรายสำหรับมาเรียสอหรอก โรสยิ้มแล้วกล่าวแบบมีนัยสิ่งที่ท่านควรจะระวังตอนนี้ไม่ใช่สุละ ไม่ใช่ข้าจริงไหมก็จริงครับแต่ข้าไม่ใช่ตัวแทนของทั้งตระกูลสุละนี่นะแถมสุละเองก็มีบุตรชาย3คนด้วย เย่เทียนกล่าวแบบไม่แยแสแต่ข้าก็จะยอมรับของกำนัลของท่านหญิงโรสนะครับ หลังจากพูดเสร็จเย่เทียนก็เข้าไปโอบซาย่าเย่เทียนไม่ห่วงเรื่องนางจะมาสอดส่องเขาหรอกเพราะไม่นานซาย่านั่นแหละจะกลายมาเป็นตาให้เขาซะเอง โรสนั้นเป็นผู้หญิงแผนสูงทะเยอทะยานและมีเสน่ห์ถ้ายังไม่ได้ครอบครองนางละก็ เย่เทียนจะไม่มีวันประมาทเด็ดขาดท่านหลอดซาย่ารู้สึกประหม่ามากๆเจ้าต้องเรียกข้าว่าเจ้านายสิเย่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้ม